บทที่สอง ทางเดียวกันไปด้วยกัน เลิกเรียนแล้วผมกับเอิ้นก็เดินออกไปยังหน้าโรงเรียน เพื่อขึ้นรถเมล์กลับเหมือนเช่นทุกวัน แต่ในขณะกำลังเดินคุยกันอยู่นั้น ก็มีสายโทรเข้ามา จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้ตีนั่นแหละครับ ฮัลโหลครับตี วันนี้ปอมกลับกี่โมงอ่ะ ไอ้ตีมันถามมาซะเสียงหล่อเชียว ทำเอาผมแทบจะเคลิ้ม เนี่ยกำลังจะเดินออกไปแล้ว แล้วตีล่ะกลับกี่โมง เราก็กำลังจะออกไปเหมือนกัน แล้วกลับกันยังไงอ่ะ เรากับเอิ้นนั่งรถเมล์กลับพร้อมกันไหมล่ะ ผมลองชวนมันดู ขอให้เสียเยทีเถอะ เราขับรถมา ปอมกับเพื่อนกลับพร้อมเราไหมล่ะ เราจะได้รู้จักบ้านปอมด้วยไง กลายเป็นมันที่ชวนพวกผมซะอย่างนั้น จะดีหรอ เราเพิ่งจะรู้จักกันเองนะ พอดีแม่เราไม่ให้ไปกับคนแปลกหน้า ผมพูดติดตลกออกไป ดีสิ เราไม่ใช่คนแปลกหน้าซะหน่อย เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ นะครับ แหมแหม มึงก็นะ เพิ่งเป็นเพื่อนกับกูเมื่อตะกี้นี่เอง ผมได้แต่คิดในใจ เอ่อ ตกลง แล้วให้เราไปรอนายที่ไหนล่ะ ปอมกับเพื่อนรอเราหน้าโรงเรียนนะ เดี๋ยวเราขับรถไปรับ โอเค แค่นี้ล่ะ บาย ผมวางสายแล้วหันไปมองทางเอิ้นก็ต้องตกใจ มันจ้องหน้าเล่ากับผมไปทำอะไรผิดมาซะอย่างนั้น มึงถามกูหรือยัง ว่าจะไปด้วยไหมอีปอม เอิ้นถามผมพร้อมกับจ้องเขม็งมา เห็นอย่างนั้นผมก็ยิ้มแย่ๆให้มัน มึง มีคนไปส่งไม่ต้องนั่งรถเมล์คนแน่นๆร้อนๆดีจะตาย ผมพูดข้อดีให้มันคอยตาม ที่จริงแล้วบ้านผมกับบ้านมันห่างกันแค่ไม่กี่หลัง เราถึงได้กลับบ้านพร้อมกันทุกวันและสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก เออเออไปก็ไปวะ มึงนี่นะ เพิ่งรู้จักกับมันแท้ๆ ไว้ใจเร็วโคตร คอยดูนะ ถ้ามึงโดนมันหลอกไปปั้ม กูจะไม่ช่วยมึง มันพูดพร้อมกับชี้หน้าขู่ผม ถ้ามันจะปั้มกู มึงไม่ต้องช่วยหรอก กูยอม หล่อซะขนาดนั้น แถมไอ้สกายด้วยยิ่งดี มาพร้อมกันเลย <laughs> ผมพูดแล้วยื่นหน้าทะเลนไปหามัน มันเลยสับมาเงกใส่หัวผมหนึ่งที เจ็บสิครับงานนี้ ผมนี่รีบลูบหัวตัวเองป้อยๆ อ่ะนู่นมาแล้ว ผมตะโกนเสียงดังเมื่อเห็นรถของตีจอดอยู่ไม่ไกล มันเองก็โบกไม้โบกมือมาทางพวกผม ป่ะ ไปกันเถอะ ตีมาแล้ว พูดจบ ผมและเอิญก็เดินไปที่รถทันที เดินมาถึงแล้ว ผมก็ด้อมๆมองๆ เพราะมีคนมากับไอ้ตีด้วย ชะโงกหน้าเข้าไปมองในรถ ก็แอบอึ้งนิดหน่อย เพราะคนที่นั่งมาด้วยคือไอ้สกายครับพี่น้อง แอบกรี๊ดในใจ ทำไมโชคถึงเข้าข้างผมอย่างนี้ ได้นั่งรถคันเดียวกันด้วย มึงไม่มีทางหนีกูพ้นหรอกไอ้สกายเอ๋ย อ้าว มีเพื่อนมาด้วยเหรอ ผมแกล้งถามแล้วหันไปมองหน้าสกาย ที่กำลังนั่งนิ่ง ไม่แม้แต่จะมองมาทางผม ใช่ พอดีวันนี้รถมันเสีย เลยต้องรับภาระเอามันกลับบ้านด้วย มึงจะไปได้ยังวะ กูรีบนะเว้ย ไอ้สกายมันเริ่มจะวีนใส่ตี แต่ดูท่าทางของมันคงจะวีนมาทางผมด้วยแน่นอน สังเกตดูจากหางตา ปอมกับเพื่อนขึ้นรถเลย ไอ้คุณชายมันบ่นแล้ว พอขึ้นรถ ไอ้ตีมันก็แนะนำเพื่อนให้ผมและเอิญรู้จัก แต่หารู้ไหมว่าพวกผมรู้จักมันเป็นอย่างดีแล้ว ปอมเอิญนี่เพื่อนเราชื่อสกาย ตีเอ่ยพร้อมกับมองมาทางพวกผมผ่านกระจกหลัง อ๋อ ตีไม่ต้องแนะนำหรอก ใครไม่รู้จักสกายคงไม่ใช่เด็กโรงเรียนนี้แน่ๆ พอสกายออกจะฮอตในหมู่สาวๆ ไม่ว่าจะเป็นสาวแท้สาวเทียม รวมทั้งสาวแก่แม่ม่ายด้วย ผมตอบตีพร้อมกับสาธยายไปเรื่อยๆ เพราะต้องการกวนตีนไอ้สกายด้วยล่ะ มีความสุขจริงๆ ได้แกล้งมัน มึงเวอร์ไปแล้วอีตุ๊ด อย่างกูเอาเฉพาะสาวๆ ส่วนพวกอื่นกูไม่ชอบ วิปริต มันตอบกลับซะเจ็บแสบเลย จนผมและเอิญมองหน้ากัน รวมทั้งไอ้ตีที่หันไปมองไอ้สกายด้วย คือแบบมันคงไม่เชื่อหูตัวเอง ว่าเพื่อนมันจะปากร้ายได้ขนาดนี้ งานนี้ผมคงต้องใช้ความอดทนสูงมากๆ ไม่ยอมแพ้มันหรอก ไอ้สกายมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ มึงไปว่าปอมทำไม กูปกติ แต่มันสิไม่ปกติ ถ้ากูรู้ว่ามันจะขึ้นรถมาด้วย กูคงไม่มากับมึงตั้งแต่แรกหรอก มึงก็รู้ว่ากูเกลียดตุ๊ด ไอ้สกายมันเอ่ยออกมา ผมนี่หน้าแดงเลยครับ โมโหมันมาก หน้าผมมันตุ๊ดขนาดนั้นเลยเหรอ ก็แค่ผิวขาวใส หน้าหวานนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ กูมาด้วยแล้วจะทำไม ในเมื่อนี่มันรถตี ตีชวนกูมา ถ้ามึงมีปัญหานัก ก็ลงซะตรงนี้เลยสิ ผมตอบกลับมันเสียงดัง แล้วทำหน้าตากวนตีนใส่ ถ้ากูลง กูก็แพ้มึงสิ ถ้ามึงรับไม่ได้ก็ลงไปเองสิวะ นี่รถเพื่อนกู มันย้อนแล้วทำหน้าทะเลนใส่ผมบ้าง อืม เย็นไว้เย็นไว้ เอิญมันคงเห็นผมโกรธจนหน้าแดง เลยตบบ่าผมหนึ่งที แล้วส่งสายตามาให้ผม เชิงบอกว่าให้ยอมเงียบไปก่อน พอพอทั้งสองคนเลย ไม่มีใครลงไปไหนทั้งนั้น ไอ้สกาย กูขอสั่งให้มึงหุบปากไปตลอดทางเลยนะ ไม่ต้องพูด จะได้ไม่ต้องมีเรื่องกัน ไอ้ตีปามพวกผมทั้งสองคน แล้วบอกไอ้สกายให้เงียบๆเข้าไว้ ดีมากตี นายแมนมากกว่าไอ้สกายร้อยเท่าพันเท่า ถ้าไม่ตีว่าผมชอบไอ้สกายไปแล้ว และอยากจะเอาชนะมัน ผมคงปันใจให้ตีไปแล้วแน่ๆ หลังจากสงครามน้ำลายผ่านไป สถานการณ์ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยตลอดทางไม่มีเสียงไอ้สกายเล็ดลอดออกมาแม้แต่คำเดียวจริงๆ ผมชวนตีคุยไปเรื่อยๆ ส่วนมากจะเป็นเรื่องที่โรงเรียนว่าทำอะไรบ้าง อยู่ชมรมอะไร ซ้อมกีฬาวันไหน เวลาไหนบ้าง วันหยุดชอบไปเที่ยวไหน สรุปว่าผมนี่หาข้อมูลสุดๆ เพราะไอ้สองคนนี้มันจะตัวติดกันตลอด ถ้าเห็นไอ้ตีที่ไหน เป็นต้องเห็นไอ้สกายที่นั่น มึงไม่พ้นเงื้อมือกูแน่ ไอ้สกายเอ๋ย ในที่สุดก็มาถึงบ้านผม คือตอนนี้เหลือผมคนเดียว ส่วนเอิ้นมาลงก่อนหน้าแล้ว เพราะซอยบ้านมันถึงก่อนบ้านผม ขอบใจนะตี เดี๋ยวคราวหน้าจะชวนเข้าบ้านด้วย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ผมพูดขณะเตรียมสะพายกระเป๋าอยู่หลังรถ ตีมันหันหน้ากลับมาแล้วยิ้มให้ผม โอเค อย่าลืมนะ วันหลังเดี๋ยวเราจะมาขอฝากท้องด้วยสักมื้อ ตีมันพูดยิ้มยิ้มพร้อมกับส่งสายตาหวานเยิ้มมาให้ผม และผมก็ดูออกว่ามันต้องการอะไร ถ้าคนที่ส่งสายตาแบบนี้ให้เป็นไอ้สกายก็คงจะดี ได้ได้ วันไหนบอกมาเลย เราจะรอ ชวนสกายมาด้วยก็ได้นะ จะได้มีเพื่อนคุย ผมพูดพร้อมกระเลตตาไปมองมัน เห็นแค่ข้างๆก็ยังดีวะ มันเงียบ สงสัยจะหลับไปหรือเปล่านะ แต่ช่างมันเถอะ เห็นหน้าวันละนิดจิตแจ่มใสแล้ว เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนนะ บาย ผมพูดพร้อมโบกมือลา เมื่อลงจากรถแล้ว ผมก็ไปยืนริมฟุตบาท โบกมือลามันอีกที หลังจากรถมันออกไปแล้ว ผมก็เดินเข้าไปในบ้าน ที่ไม่สะดวกชวนตีกับไอ้สกายเข้าบ้าน เพราะวันนี้นะผมมาจากต่างจังหวัด จะพาลูกชายย้ายมาอยู่ที่บ้านด้วย และย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเดียวกับผมด้วย ตอนนี้ก็คงจะอยู่ในบ้านกันแล้ว พอผมเปิดประตูเข้าไป ก็พบว่าทุกคนนั่งอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา มีแม่เจ๊ปิ่น ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของผมเอง แถมยังสวยด้วยล่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีน้าเปียและปังปอน ซึ่งปังปอนนั้นเพิ่งจะเข้าม สี่ และเป็นน้องผมสองปี พี่ปิ่นเรียนปีสามในมหาวิทยาลัยชื่อดังแถวนี้แหละครับ ส่วนพ่อผมเสียตั้งแต่ผมอายุได้สองขวบแล้วล่ะ จำความได้ก็ไม่มีพ่อเขาแล้ว แต่แม่ก็เลี้ยงดูพวกเราได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จนพวกเรารู้สึกว่าไม่มีพ่อก็ไม่ได้ขาดอะไรเลย สวัสดีครับแม่น้าเปีย ผมยกมือไหว้และหันไปยิ้มให้กับปังปอนด้วย ปังปอนเองก็ยกมือไหว้ผมเช่นกัน อ้าว มาพอดีเลยปอม น้าเปียมาถึงช่วงบ่ายๆแล้ว เอาแต่บ่นคิดถึงลูก อยากเจอเร็วๆ แม่เอ่ยแล้วหันหน้าไปทางน้าเปีย จะบอกว่าผมสนิทกับน้าเปียมากๆ เพราะแต่ก่อนน้าเปียจะอยู่ที่บ้านผมนี่แหละครับ เมื่อแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่กับสามีที่ต่างจังหวัด เพราะสามีน้าเปียเป็นนายอำเภอ จึงต้องย้ายตามไปด้วย แต่ก็ไปไปมาๆอยู่เรื่อยๆ ว่าไงพ่อกับปอมน้อยของน้า น้าคิดถึงเรามากเลยรู้ไหม มาให้น้ากอดทีดิ น้าเปียพูดแล้วก็อ้าแขนรอผม ผมรีบเดินเข้าไปสวมกอดทันที กอดทักทายน้าเปียจนหายคิดถึงแล้ว ผมก็ผ่าตัวไปคุยกับปังปอน ที่นั่งยิ้มดูพวกเราอยู่ข้างๆ น้องเป็นคนที่น่ารักมาก ตัวเล็กๆ ผิวขาวๆ นิสัยเรียบร้อย แถมยังเรียนเก่งอีกต่างหาก จริงๆ ปังปอนต้องเข้ามาเรียนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ยังเคลียร์กับทางโรงเรียนเดิมไม่เสร็จเลยมาช้า ต่อไปนี้ผมกับปังปอนต้องไปโรงเรียนด้วยกันทุกวัน และผมต้องเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้ เพราะเด็กน่ารักอย่างนี้ ถ้าไปโรงเรียนคงโดนพวกเด็กเก่ากางใส่แน่ๆ ว่าไงไอ้ตัวเล็ก คิดถึงพี่บ้างเปล่าเนี่ย คิดถึงสิครับพี่ปอม แต่ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องคิดถึงแล้ว ผมมาอยู่นี่แล้ว สักพักคงจะเบื่อขี้หน้ากันแน่ๆ ปังปอนพูดและยิ้มให้ผม ผมเอามือไปจับศีรษะของน้องขยี้เรือนผมเล่นเบาๆ ด้วยความเอ็นดู นี่ไม่มีใครคิดถึงปิ่นบ้างเลยหรือไงเนี่ย งอนแล้วนะ จู่ๆเจ๊ปิ่นก็เอ่ยขึ้นมา นางคงจะงอนที่ตอนนี้ไม่มีใครคุยกับนางเลย ไม่มีใครคิดถึงหรอก ก็เจ๊แก่แล้วไง ไม่ใช่เด็กๆ ผมพูดแหย่พี่สาวผมเล่น ปกติผมกับเจ๊ปิ่นจะหยอกเล่นกันรุนแรงมากๆ ถ้าคนข้างนอกมาเห็น คงคิดว่าทะเลาะจะฆ่ากันตาย แต่ที่ไหนได้พวกผมชอบเล่นกันอย่างนี้เป็นประจำครับ ไอ้ปอม แกว่าฉันเหรอ แกตายแน่ เจ๊ปิ่นทำท่าจะเดินมาบีบคอผม เห็นท่าไม่ดี ผมก็รีบวิ่งไปหลบหลังแม่บ้างน้าเปียบ้าง วนไปวนมา ทุกคนต่างยิ้มหัวเราะกันอย่างมีความสุข นี่แหละครอบครัวอันแสนอบอุ่นของผม ชีวิตผมก็ประมาณนี้แหละครับ ไปโรงเรียนสู้รบปรบมือกับไอ้สกาย กลับมาบ้านก็สู้รบปรบมือกับพี่สาว แต่การสู้กับไอ้สกายโคตรเหนื่อยกว่า แต่มีความสุขมากๆเลยล่ะ หลังจากนี้ผมกับมันคงได้สนุกกันแน่